ที่มีปัญญาเราก็จะมีปัญญาเป็นรู้เท่าทันคนคนของโลก แต่เราไม่ปัญญาที่อนาถบิณฑิกเศรษฐีก็ยังแย่ไปเหมือนกันแต่นั่นเขาทำบุญหนัก เขาจนไปพักเดี๋ยวกลับมารวยต่อเพราะมีของหน้าอนาถานะ จนไปพักเลยได้น้ำผักดองกับข้าวเปล่าๆถวายพระห้าร้อยพระเจ้า ทีนี้เทวดา ไปบอกให้เลิกเลิกทำบุญไม่ยอมพระเทวดาพวกนี้เดี๋ยวไล่มาให้อยู่สุกโตนะ เพราะก็เป็นโสดาบันในนาถามีเทวดาต้องยอมกลัวนะมีฤทธิ์มากกว่าเทวดานะ ถ้าพูดงี้เทวดาไม่ยอมออกหัวแตกเป็นเสี่ยงๆเลยเนาะนี่เดี๋ยวพระโสดาบันไม่ได้อำนาจคุณท่านมากเทวดานี่หมอบเลยยอมหมอบเลยแหละ เทวดาต้องไปอาศัยเกิดไปมีศักดิ์สูงแก้ไขปัญหาทำไงดีถึงจะให้ อนาถามีหายโกรธหายเคืองให้อภัยกับเรา เอาจะต้องไปบอกขุมทรัพย์ที่เทวดาแกมีอายุมากไปบอกขุมทรัพย์ให้เทวาให้อาดาให้เศรษฐีว่าเคยฝังไว้ตรงไหน แม่น้ำคงคาชาติก่อนนะ เศรษฐีเอาทรัพย์ไปฝังไว้ไปบอกให้ไปเอาเอาใบจองที่ดินคืนมาเขาโกงกันเมื่อชาติก่อนนะ ก็ไปตามมามาคืนให้เศรษฐีเศรษฐีก็รวยเป็นอย่างเก่า ก็ได้อภัยให้เทวดาแล้วก็ในเทวดา